สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ มาจ้ะมาป่าหมานป่าเดิมจะมามาเก็บเห็ดมันปูเหมือนเดิมเลยจ้ะช่วงนี้ก็มีป่านี้ก็มีแต่เห็ดมันปูจ้ะตามไปดูว่าจะหมานไม่หมานจ้าไปจ้ะ ทุกคน มาเห็ดป่ามันปูเจอแล้วจ้ะ นี่จ้ะป่าแห้งมากแต่ก็ยังเจอจ้ะ นี่จ้ะ ดอกแรกแหกหมาน นี่จ้ะ ป่าแห้งมาก สามดอกงามๆ หักๆก็เอาไปจ้ะ อู้ หูยุงเยอะมากจ้ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ เจ้าถิ่นสกรรมไปหน่อยนึงจ้ะ หมุนกล้องไวไปอย่าว่ากันนะจ๊ะ ลืมตัวจ้ะ เรียกไว้ ไปต่อ มีอีกหรือเปล่า เห็นตรงนี้สองดอกจ้ะ สามอาทิตย์ไม่ได้มาตรงนี้คิดว่าจะขึ้นเยอะไม่ขึ้นให้จ้ะ ไม่มีให้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เดินมาตั้งไกล มาอีกฝั่งหนึ่งจะเจอแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง แม่ย่ามดอันนี้ก็แห้ง เจอจะถ่ายให้ดูจ้ะต้องหาก่อนจ้ะ เมื่อกี้ มีแต่ดอกงามๆไม่ได้เปิดกล้องจ้ะ เซ็งเลยอะ เจอเห็ดงามๆแล้วไม่ได้เปิดกล้องโอ้ยขอโทษขออภัยจ้ะ เอฟ ซี เลยลืมช็อตลืมเลยไม่ได้เห็นช็อตเด็ด โอ้ย โอ้ย ตะกร้าหมานล้ม มากับตะกร้าหมานกับเสื้อเสื้อ เสื้อเก่งเหมือนเดิมเลยจ้ะ ไปต่อ แห้งมากจ้ะ แห้งจริงๆแห้งแต่เห็ดก็ยังยังอยากเกิดอยู่นะจ๊ะ อยู่ใต้หญ้าโมสจ้ะ แห้งเงี้ยคนเข้าป่าไปด้วยกันชอบจ้ะ เห็ดไม่สกปรกจะทำก็สะอาดทำง่ายจ้ะ เดี๋ยวขอเลิกดูสักหน่อย นี่นี่ เล็กอย่างนี้ก็ <laughs> ไม่ได้เปิดกล้องอีกแล้วจ้ะโอ้เนี่ยจะเล็กอย่างนี้ก็ไปจะขายาวจะทำความสะอาดง่ายอยู่จ้ะเพราะเป็นเป็นเห็ดหน้าแล้งจ้ะ ฝนไม่ตกใส่ ทำง่าย ไม่เลิกดูแล้วจ้ะ ถ้าท่านให้เห็นก็โอเค นี่จ้ะโอ้โห โอ้ โดนเหยียบซะไม่เหลือ อืมยุงเยอะจริงๆค่ะ โอ้ เยอะมากยุงอะ ตอมหูตอมหน้าตอมตา โอ้ ต้องขอบอกว่าเยอะจ้ะ เข้าป่านี่ฉีดยากันยุงนะจ๊ะ ไม่งั้นโอ้โห ไม่รอดคนเข้าป่าลืมจะเอายากันยุงมาจ้ะ วันนี้โดนสกรรมจ้ะ ว้าย ตรงนี้หลายดอกจ้ะ ดอกน้อย จ้ะน้อยกระติดลิดก็เอาจ้ะ แต่น้อยอย่างนี้ไม่เอา เอาอย่างนี้เอาจ้ะ ไม่เอาแต่คนอื่นเดินไม่เห็นก็เหยียบอยู่ดี เขาเดินหาเห็ดกันเขาไม่ระวังหรอกจ้ะ โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ ดู โอ้โหยุง ยุง โอ้ คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องใช่ ใบไม้พงโอ้ยยุงกัด โอ้ย นี่จ้ะดูลูก อย่างนี้เอาไปเถอะจ้ะ เลิกแล้วเขาก็ไม่โตแล้ว สกปรกมาก ดูนี่จ้ะเจ้าถิ่น นอนเฝ้า กินอิ่มหมี่พีมันเลยละจ้ะ เนี่ยจ้ะ เป็นเพิงโผล่มาให้เห็นเรื่องๆ เจ้าถิ่นสกรรมแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะ ตรงนี้สามดอก เห็นกันมั้งไหมจ๊ะเนี่ยดูนี่จ้ะ ตายามอดโผล่ออกมาให้เห็นเหลืองๆหน่อยๆ อุ้ยขอโทษขอโพยจ้ะ โอ้ยจะเหยียบ ดีว่าเห็นตะก่อน นี่จ้ะ เหลืองตรงดอก โอ้ลมแรงจ้ะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าขาอย่าให้ลมมาใส่ลูกนะเจ้าขากิ่งไม้ หาต่อก่อนจ้ะ จะกลับบ้านแล้วจ้ะเดินมาก็ เกือบจะทั่วป่าแล้วจ้ะ ก็ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบแบบไม่ไม่โชว์ตัวจ้ะแต่จะถ่ายเห็ดให้ดูอยู่จ้ะ ไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะ คนเข้าป่าชอบกินเห็ดจ้ะเข้าเก็บเห็ดเกือบทุกวันจ้ะ เอาหาไว้เก็บไว้กินตอนยามหน้ามันไม่มีอะจ้ะ แต่แต่นอกจากเห็ดมันปูแล้วยังเห็ดอย่างอื่นก็มีจ้ะแต่คนเข้าป่าชอบกินเห็ดมันปูจ้ะ มันมีประโยชน์เยอะ แล้วหนอนก็ไม่แทะไม่เล็มจ้ะไม่เหมือนไม่เหมือนเห็ดอื่นเห็ดอื่นมัน ขึ้นมานิดนึง ก็มีหนอนแล้วจ้ะแต่เห็ดมันปูไม่มีจ้ะ ก็เป็นผลดี ตรงนี้แหละจ้ะ ก็ยังไงก็ คนเข้าป่าก็รักคนเข้าป่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้คนเข้าป่า ไปด้วยกันก็ จะต้องขอลาผู้ชมไปก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะ สกปรกมากจ้ะเห็ดอะ ได้ครึ่งตะกร้าอยู่จ้ะ กับพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ ก็เอาให้ดูจ้ะเนี่ยจ้ะ ได้พอแกงจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ เนี่ยจ้ะบริเวณป่า ไม่ได้เห็ดก็ได้บรรยากาศได้อากาศได้สูดอากาศจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ จบด้วยคลิป เห็ดในตะกร้าจ้ะสวัสดีจ้า